บอกงวงบ๊ายบายแม่แม่แฟนคลับค่ะ พังดัมมี่ช้างเพศเมียอายุ 23 ปี ออกเดินทางแล้วนะคะ โดยจะย้ายไปอยู่บ้านใหม่ที่สถาบันคชบาลแห่งชาติ ในพระอุปถัมภ์จังหวัดลำปาง ที่เดียวกับที่พลายศักดิ์สุรินทร์อยู่นั่นเองค่ะ พังดัมมี่เริ่มออกเดินทางวันที่ 6 กุมภาพันธ์ จากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยคาดว่าจะใช้เวลาเดินทางไปที่จังหวัดลำปางเนี่ยประมาณ 30 ชั่วโมงและจะถึงลำปางในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ตลอดการเดินทางนะคะ ก็มีแฟนคลับมาให้กำลังใจ พร้อมกับส่งหญ้าส่งอ้อยให้เป็นอาหารระหว่างเดินทางด้วย ดัมมี่ไม่มีอาการตื่นกลัวใดๆเลยค่ะ สามารถกินหญ้าและผลไม้ รวมถึงขับถ่ายได้ตามปกติ เมื่อเดินทางถึงจังหวัดพัทลุงนะคะ ทีมเคลื่อนย้ายก็ได้มีการเสริมข้อกั้นและพันผ้ากันกระแทกเพิ่มเติม เพื่อจะป้องกันการบาดเจ็บระหว่างทางให้กับดัมมี่ด้วย ช้างดัมมี่เป็นช้างอินดี้สายธรรมชาติ ชอบสื่อสาร ชอบนั่งดูทะเล และได้รับฉายาจากแฟนคลับว่าช้างขี้บ่น เพราะว่าบ่นเก่งมาก เคยมีเหตุการณ์พลัดหลงกับพ่อควาน หาพ่อควานไม่เจอ เพราะว่าพ่อควานนั้นแอบไปเก็บสตอ เมื่อดัมมี่เจอหน้าพ่อควาน ก็ส่งเสียงบ่นกับพ่อควานไม่หยุดเลยค่ะ
ผู้เดียว <laughs> เออ มาต่อยสตอนี่ต่อยสตออยู่นี่นี่ต้นสตอนี่ เออ
เดิมทีดัมมี่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ แต่ว่าวันหนึ่งเจ้าของไม่สามารถเลี้ยงดัมมี่ต่อได้จึงขายให้กับเจ้าของใหม่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา แต่ก็ดูเหมือนว่าชีวิตของดัมมี่ก็เปลี่ยนไปในขณะนั้น แฟนคลับและคนรักช้างเห็นพฤติกรรมหลายๆอย่างเห็นอารมณ์ของดัมมี่ที่เปลี่ยนไป ก็กังวลว่าดัมมี่จะไม่มีความสุขเช่นเดิม จึงร่วมกันเปิดแคมเปญบริจาคไถ่ชีวิตดัมมี่เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และได้เงินบริจาครวม 2,100,000 บาท ซึ่งเจ้าของใหม่ก็ยินดีขายดัมมี่ให้กับกลุ่มคนรักดัมมี่ในราคาทุนที่ซื้อมาค่ะ เมื่อดัมมี่เดินทางถึงลำปางแล้วนะคะ จะต้องกักโรค 14 วัน และต้องให้เวลาดัมมี่ปรับตัว ปรับอาหารและสภาพอากาศ แฟนคลับทุกๆคนหวังว่าหลังจากนี้พังดัมมี่จะกลับมามีชีวิตที่สดใส และบ่นเสียงดังๆให้กึกก้องไปทั่วป่าอย่างมีความสุขค่ะ